เพิ่งรู้ว่าการที่เราจะมีผิวกระจกหน้าเด็กมันไม่ใช่เรื่องยากเลย แค่ใช้ The Shott ครีมซองในเซเว่น ราคาหลักสิบที่มีทั้งเซราไมด์และเรตินอลครบจบในซองเดียว
Step แรกคือใช้เซราไมด์ครีมสูตรผสานเซราไมด์ 5 ชนิดในเนื้อครีม ช่วยปกป้องผิวให้แข็งแรงขึ้น พร้อมผสานไฮยาลูโรนิกแอซิด 8 ชนิดโมเลกุล และซาคาน ช่วยเติมเต็มและปกป้องผิวจากการสูญเสียน้ำ ให้ผิวเนียนนุ่มดูอิ่มฟู Step ต่อมาใช้เรตินอลเป็นสูตรเรตินอลเข้มข้น ทำให้ผิวแลดูเรียบเนียน เผยผิวแลดูอ่อนเยาว์ขึ้น พร้อมผสานไนอาซินาไมด์ช่วยให้ผิวแลดูกระจ่างใส จุดด่างดำดูจางลง ผิวกระจกเหมือนดื่มน้ำวันละ 8 แก้ว อีกทั้งผสานเซราไมด์คอมเพล็กซ์และซาคาน ช่วยปกป้องผิวให้ผิวเนียนนุ่ม ใครที่กำลังอยากเริ่มใช้เรตินอลแต่กลัวหน้าพัง แนะนำมาลองใช้ตัวนี้เลย The Shott Ceramide Retinol Night Shott